อย่างที่ครูบอกไปในคลิปก่อนหน้านะคะว่าสิ่งที่จะฝึกให้เราเป็นคนตลกได้เราต้องฝึกมองทุกอย่างเป็นเรื่องตลก เวลาที่เราเห็นสิ่งต่างๆค่ะลองหาแง่มุมที่มันผิดเพี้ยนตลกอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกเกิดขึ้นบนโครงสร้างที่ถูกสะดุด อะไรที่มันเป็นเรียบๆไปเนี่ยมันไม่ตลกหรอกจนกระทั่งมันสะดุด ในทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความผิดเพี้ยนอยู่ในตัวของมันเสมอนะคะครูอยากให้พวกเราอะค่ะลองหัดเขาเรียกว่าเป็นอันนี้เป็นกึ่งเหมือน sarcastic นะคะเป็นตลกกึ่งประชดประชันเป็นตลกในเชิงสังเกตสิ่งที่ผิดปกติและเอาสิ่งผิดปกตินั้นขึ้นมาพูดเดี๋ยวครูจะโชว์รูปนะคะซึ่งรูปแรกเนี่ยเป็นรูป plain ๆเลย แต่เราลองมาดูซิเราจะหามุมตลกอะไรในการดูภาพนี้ได้บ้าง อันนี้เป็นภาพตู้เย็นนะคะแล้วก็มีของวางอยู่ เราจะดูให้มันตลกได้ยังไงคะ ดูความเกี่ยวข้องกับของที่วางเนี่ย เห็นไหมฮะ มีถ้วยรางวัล มี ของ แล้วก็มียา ช่างไม่เกี่ยวอะไรกันเลยอยากรู้จักเจ้าของบ้านนี้จังนะคะว่าอะไรที่ทำ inspire นะคะให้เขาวางของต่างๆไว้แบบนี้นะคะเราลองแค่นี้ค่ะเห็นภาพปุ๊บแล้วเราลองวิจารณ์สนุกสนุกเล่นๆนะคะว่าแบบ อะไรของเขาเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวกันไหน ไปส่งไปหาเด็กแกดแพดซิหาจุดเชื่อมโยงในภาพนี้ซิถูกไหมคะเราลองเล่นสิ่งนี้ดูเราไปดูภาพต่อไปนะคะภาพนี้มีอะไรตลกมั่ง ข้อที่หนึ่งใครบอกว่าเด็กไทยไม่ฉลาดไม่นะ ฉลาดมากทีเดียวนะคะหรือคุณอาจจะมองในมุมมองกระเป๋าก็ได้สงสารกระเป๋าสองใบนี้จัง นึกออกไหมคะลองเล่นกับภาพเห็นสิ่งต่างๆแล้วลองหามุมมองที่มันผิดปกติข้อที่หนึ่งปกติคืออะไรเราเคยเห็นเนี่ยถ้าสมมติดูภาพนี้นะคะเด็กก็จะต้องนั่งกระจายกระจายไปแต่ตอนนี้เด็กนั่งแถวตรงมากเลยอยู่บนเงาเห็นไหมคะนี่คือความผิดปกติสองมีอะไรผิดปกติอีก กระเป๋าที่มันไปตากแดดอยู่เห็นไหมคะเด็กอยู่ในร่มกระเป๋าตากแดด เราสามารถพูดถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตราวกับว่ามีได้โอ้โหสงสารกระเป๋าจังอันนี้ก็จะสร้าง sense of humor หรือรอยยิ้มบ้างๆค่ะเราไม่ต้องถึงกับเอิ๊กอาร์กหรอกค่ะกับอะไรแบบนี้นะคะแต่แค่ยกมุมปากก็พอแล้วเรามาดูภาพที่3ค่ะครูว่าภาพนี้มันตลกในตัวของมันอยู่แล้วนะคะแทบไม่ต้องอธิบายนะคะคิดถึงสภาพในวันที่เรา ทำธุระของเราเสร็จแล้วหันไปแบบพาม มาแต่หัวนะคะหางไม่มาด้วยอยากชำระจังเลยแต่ทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณไปอยู่ในห้องน้ำแล้วถ้าคุณไม่เคยฝึก sense of humor คุณเห็นภาพนี้คุณอาจจะโกรธก็ได้ นะพอคุณ ทำธุระเสร็จปุ๊บหันไปอะไรวะทำไมไม่มีนี่แย่จังเลย แต่ถ้าเราเป็นคนฝึก sense of humor เราอาจจะหันไปแล้วแบบ ห่างเขาละ มึงเป็นกระสือหรือมึงมาแต่หัวเนี่ยเห็นไหมคะเราสามารถเล่นแบบนี้กับเขาเลยยังได้เลยคุยกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตราวกับว่ามีเรามาดูภาพนี้ค่ะ อยากล้างใช่ไหม ล้างซะให้แสบเลย เลือกสิเอาเลยเต็มเหนียว เยอะไปไหมถูกไหมคะอันเมื่อกี้มาแต่หัวอันนี้ ล้างชนิดที่ว่าสะอาดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วถูกไหมคะเราก็สามารถหามุมเล่นหรือเราจะเล่นอะไรได้อีกความผิดปกติของมันคือมันมีเยอะเกินความจำเป็นถูกไหมคะเราอาจจะคิดถึงแม่บ้านแกคงขี้เกียจอะเนาะ มันก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆแกฉลาดนะเนี่ยเนาะก็ได้นะคะหามุมมองอะไรก็ได้ไม่ต้องถึงกับมองมุมสนุกกับสิ่งนี้นายฉันจะเลือกใช้อันไหนดีเฮ้ยปั่นละกันแล้วปั่น เป็นเหมือนวงล้อออกสลากกินแบ่งจึ๊บหยุดอันนี้ฉันจะเล่นอะไรมันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยอะในภาพภาพหนึ่งถูกไหมคะ เรามาดูอีกภาพหนึ่งค่ะ ภาพนี้คุณเห็นอะไรคะ มีรถมอเตอร์ไซค์มีรถเก๋งใช่ไหมคะแล้วก็ตัวหนังสือไอตัวคาดมาแล้วมันมีภาษาอังกฤษอยู่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยภาษาอะไรก็ไม่รู้สมมติคุณขับรถไปเจอภาษานี้แล้วก็มีเครื่องหมายนี้แน่นอนสิ่งที่คุณจะตีความก็คือห้ามมอเตอร์ไซค์กับรถผ่าน แล้วถ้าเรามองมันในมุมที่ไม่ปกติล่ะเราจะมองอะไรได้บ้าง เราอาจจะบอกว่าเราแปลไม่ได้เราอาจจะเดาสมมุติเจอตัวละครหนึ่งตัวที่เข้าไปแล้วบอกว่า เขา อ๋อเขตหมู่บ้านนี้เขาห้ามมอเตอร์ไซค์กระโดดข้ามรถเก๋งอ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับข้างๆไปด้วยกันได้ ขับได้ขับได้ขับข้างๆไป เขาห้ามกระโดดข้ามแถวนี้มีนักขี่ผาดโผนอยู่เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็หามุมมองที่มันสนุกในการเล่นได้ โอเคไหมคะเดี๋ยวครูจะให้ภาพ และพวกเราลองเล่นกันเองนะคะที่บ้านลองหามุมตลกตลกแล้วครูอยากให้พวกเราค่ะใครที่ปล่อยมุมตลกตลกแล้ว รบกวนแชร์มาในเพจของเราด้วยครูก็จะเข้าไปตรวจมุกของแต่ละคนนะคะคุณลองเห็นปุ๊บเห็นมุมนี้แล้วคุณนึกถึงอะไรเห็นภาพนี้แล้วมันทำให้คุณนึกถึงอะไรในมุมตลกตลกลองไปเล่นกันดูค่ะ